ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
ผมจากอาจารย์มาร์คมาทำข่าวเนี่ยผมก็มาเจอสินยาดี ผมจะคิวเนี่ยผมนุ่งมาทานโอเคครับ
โอเคโอเค
ตรงไหนเนี่ย
ดีมากเลยดีมากเลย
ครับ บอสครับ
ผลิตภัณฑ์ดาเซ่
นี่ที่ท่านท่านให้มานะครับประธานเขาเป็นผู้สารเจ้าของบริษัทแล้วก็ผมก็มาเจอพระพระที่
โอเคโอเค
แม่ผมท่านครับมาเจอที่วัดปัญญาธรรมสดราชบุรีครับทีนี้ท่านรถล้มครับ
อ่ะเอาหนึ่งพุทธ นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
ครับ
เอาลองดูสิ
เดี๋ยวต้องปวดครับตรงนี้นะ
จ้ะจ้ะจ้ะ เอาลองดู โอ้ยดีเย็นเลยนะ
ผมด้วยแล้วนะ
เย็นมันจะผ่อนคลาย
ผมมีบุญนะนี่ขาท่านเนี่ย
อันนี้เป็นเป็นชื่อเป็นชื่ออะไร
ฮะ
ใช่ใช่
ชื่อยาสมุนไพรอะไร
มีบุญมากเลยนะได้นวดขาพระครูเนี่ย
ดาเซ่
ลาเซ่ครับกำลังตัวครับท่าน รับรองนะตอนนี้ห้านาทีวันนี้จิ๊กจิ๊กใช่ไหมครับผม
ห้านาที อ่ะ โอ้นี่ให้คุณหมอระดับนี้มาช่วยดูแลเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่หมอผมไม่ใช่ของสุพินครับ
อันนี้คือทีมบก
บกครับ ตรงไหนตรงนี้ปวดนะ
พิมพ์ใหญ่สยามชนใหญ่สยามชนตรงนิ้วโป้งนิ้วโป้ง
ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ไหม อืมยังหาย
เบาๆเบาๆตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
ได้อันนี้มันรักษามันมันยาพิเศษเป็นหวัดน้ำมูกไหลทาหาย หายได้แค่ห้าทีปวดหัวทานี่ทาเลยทาอะไรได้ปวดหัวปวดฟันปวดอะไรเงี้ยปุ๊บเลยห้าทีมีอะไรติดต่อแม่ชีเพชร
โอ้ แม่ชีเพชรอาจารย์มาร์คอาจารย์มาร์ค
เพชรอาจารย์มา ครับผมถวายท่านเลยครับ
จากลาธนสีริสนิจังวุฒาปจายโนจตารโรธรรมวัฏันติอายุวโนสุขัง
ได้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 
หายเลยเนี่ยจริงๆแล้วน่าจะบวมมากกว่านี้
ใช่แน่นอนท่านรู้เรื่องประตูที่
แต่เพราะว่าเพราะได้ได้รับยาวิเศษ
ครับ ทีนี้
ก็เลยไม่บวมเลย
พอท่าน
ไม่ลำเอียงถูกแล้วไม่ใช่ว่าเป็นสะพานบุญแล้วให้แต่คนเดียวอย่างนี้เพราะกูก็ไม่กล้ารับ
อืม
บารมีสู้ไม่ได้
ครับผม
เอาไว้ท่านมาก่อนก็ได้
ไว้แล้ว
ต้อง เอามามามานี่เอาพวกเราสาธุเร็ว ถ่ายรูปแล้วถ่ายวิดีโอแล้วโอเคแล้วเอาสาธุเร็ว
พระอาจารย์ก็ขอถวายพระครูไป
ตอนนี้วันนี้พ่อครูเป็นชูชกให้พระเวสสันดรกับปีศาจ ไม่
ผลิตภัณฑ์ DAZA Cream by DR.PON เป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรม โดยใช้นาโนเทคโนโลยีระดับ สองร้อย นาโนเมตร ตั้งแต่ระดับการสกัดสารสำคัญถึงขั้นการขึ้นรูปเนื้อครีม จึงทำให้ผลิตภัณฑ์รู้สึกลงลึกสู่ชั้นผิวอย่างรวดเร็ว ไม่ทิ้งคราบเหนียวเหนอะกลิ่นอโรมาจากสารสกัดช่วยทำให้ผ่อนคลาย จากเทคโนโลยีที่คิดค้นโดยสูตรดรพล จึงทำให้มีคุณสมบัติเย็นและร้อนตามมา แต่กลิ่นติดตรึงยาวนานแบบผ่อนคลาย โดยมีสารสำคัญที่ใช้เป็นสารออกฤทธิ์คือ ว่านกระดูกไก่ดำ ซึ่งมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ลดปวดได้สูงมาก ซึ่งเป็นฤทธิ์ที่มาจากสารสำคัญในกลุ่มฟลาโวนอยด์คือไวเท็กซิน และอะพิจินีน ที่ออกฤทธิ์ผ่านกลไกเดียวกันกับยาต้านการอักเสบชนิดไม่ใช่สเตียรอยด์ และยังมีสารสกัดกานพลูและยูคาลิปตัส มีฤทธิ์เป็นยาชาอย่างอ่อน บรรเทาปวด ฆ่าเชื้อ และยังมีสารสำคัญสกัดจากสมุนไพรกว่า เก้า ชนิด เราใช้เทคนิคในการทำเนื้อครีมที่นวดเบาๆ ลงสู่ชั้นผิวอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ผิวด้านบนมีเนื้อฟิล์ม ผสมน้ำมันระกำเคลือบเงา ที่ช่วยผิวเพิ่มความชุ่มชื่น ให้ผิวอย่างอ่อนโยน นอกจากสารสกัดที่เราเลือกอย่างใส่ใจแล้ว เรายังให้ความสำคัญกับโรงงานผลิตอีกด้วย ผลิตภัณฑ์ DAZA Cream ได้ผลิตโดยโรงงานที่ได้รับมาตรฐานระดับสากล ที่ได้รับการการันตีด้วยระบบ จี เอช พี เอช เอ ซี ซี พี และฮาลาล ถูกควบคุมผลิตในระบบปิด และความปลอดภัยขั้นสูง ทำให้มั่นใจได้เลยในเรื่องของคุณภาพและความปลอดภัยที่ DAZE ดูแลให้คุณ